ดวงแรง ระวังคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ถูกเทพควบคุม จะรักใครไม่ง่าย อยู่ให้เป็น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สายลายมือ ความรักของท่าน ถูกควบคุมหรือไม่ สิ่งต่างๆเกิดขึ้น โชคชะตาของคุณ สิ่งเหล่านั้นไม่มีเรื่องบังเอิญ เราจะรักใคร มันเป็นสิทธิ์ของเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับเทวดา คอยติดตามท่านอยู่ องค์เทพคอยติดตามท่านอยู่ คอยปกปักรักษาท่าน อยากให้ท่านได้ดี คนดีอยู่ยังไงก็ได้ ความรักเป็นสิ่งที่เราต้องการ ความรักของเรา เราต้องการใครบางคน อย่าให้ร้ายความรัก เพราะว่ามันจะเจ็บปวดรวดร้าว จะทนไม่ไหว สิ่งเหล่านี้มันเป็นความต้องการของเรา เทพจะมาให้เลือก เรามีอันควรจะให้เลือกแบบเรียบร้อย ในลักษณะท่าทางที่ท่านต้องการอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องดีนะคะ แต่บางทีความตื่นเต้นเกิดขึ้นกับโชคชะตาความรัก ดวงชะตาของคุณกำลังกำหนดไว้ ด้วยความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง เจอปัญหาต่างๆ จะรักใครก็ขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับเทพท่านกำหนด นั่นอาจเป็นเจ้าคู่รักของท่านในอดีตมาช่วยเหลือปกปักคุ้มครอง ให้สิ่งเหล่านี้ถามว่าต้องการดวงชะตาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ เขาจะหนุนดวงชะตาเพื่อจะพาใครบางคนเข้ามาในชีวิตท่าน อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆ โชคลาภทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับขังในลักษณะแบบนี้ หรือโชคลาภดวงชะตาและช่วงเวลาเหล่านั้น ช่วงเวลาของท่านอาจจะรู้สึกว่า ข้าพเจ้ามีแม่มีพ่อที่ร่ำรวย ข้าพเจ้ามีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีบุญบารมีวาสนา มีเงินทอง แต่ว่าเหมือนกับโชคชะตา เพื่อนฝูง ความเหงา โชคชะตาของคุณ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เด็ดเดี่ยว โชคชะตาพัฒนาไปได้ดี โชคชะตาในชีวิตของท่านวัยกลางคน โชคชะตาของท่านจะเจอปัญหากีดขวาง ไม่ให้ท่านเจอกับเรื่องแบบนี้ อย่าเลยดีกว่า ความเจ็บปวด โชคชะตาของท่านอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลาท่านจะรู้เอง และท่าน องค์เทพองค์ท่าน เขาเรียกว่าเทพเทวดาประจำตัวนั่นเองค่ะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ท่านอย่าคิดว่า ไม่มีท่านก็อยู่ได้ อย่าได้ยินเลยนะคะ คำนี้ เทวดาประจำตัวของแต่ละคน ต้องมี ถ้าไม่มีชีวิตอาจเจ็บปวด 100% ทุกข์ทรมาน และแม่ซื้อต้องมีนะคะ เมื่อถึงเวลาอายุ 14 ปีแน่นอนค่ะ แม่ก็ได้จากความเชื่อในตำราจีน เพราะฉะนั้นความเชื่อเมื่อก่อนปัญหาต่างๆ มีคอยรักษากลัวโชคชะตา ความรักท่าน แต่ว่าโชคชะตาถูกกำหนด จะยิ่งใหญ่ 10 เท่า เป็นความเชื่อว่าถ้าเราเชื่อความถึงใคร ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง อยู่ภายในของท่าน แต่เทวดาอย่างก้าวกระโดด ความรักเกิดขึ้น อย่างไม่ว่าท่านจะมาก่อน เหมือนโดนกักขังไว้ ในกรงมีความรัก ปราดเปรียวเดียวดาย เดินทางไปถึงต่างประเทศ เปลี่ยวเปล่าเดียวดาย ชีวิตของลายมือจะมีอะไรนั้น เฉียดไปเจอ แต่ว่าโชคชะตาในลักษณะแต่ว่า ด้วยโชคชะตาของแต่ละคนนั้น มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน บางคนจะเจอในลักษณะ เขาเรียกว่าตกต่ำย่ำแย่มากที่สุดในชีวิต อยู่ดีๆก็ขึ้นมาแบบมากที่สุด เกิดขึ้นตามโชคชะตา สายลายมือ กับโชคชะตาบางครั้ง เจ็บปวดรวดร้าว ทุกข์ทรมาน ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเศรษฐีมาก่อน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน พ่อแม่เคยร่ำรวย วันนี้เงินไม่เหลือแล้ว ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปจากเศรษฐีลูกคุณหนูในกรง ณ เวลานี้ท่านต้องกลับมาอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นลูกกตัญญูทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นกับความรักของท่าน เทวดาได้กำหนดเอาไว้แล้ว พิสูจน์เยอะแยะมากมาย แต่ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไป โชคชะตาของท่าน จากประหัตประหาร ด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจอผู้คนเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอยู่ภายใต้โดนขักขัง กลัวว่าฉันจะประสบความสำเร็จ กลัวว่าฉันจะเจอเรื่องร้ายๆเกินไป ดวงชะตาบางคนอาจจะเริ่มต้นจาก ที่ตกต่ำมากที่สุด ไม่มีที่จะต้องใช้ อยู่ในที่ต่ำย่ำแย่ ดวงชะตาอาจจะเปลี่ยนแปลง โดดลงจากการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาของท่าน อยู่ในช่วงวัยกลางคน วัย 40 ท่านอาจจะมีโชคในการเปลี่ยนแปลงปัญหาต่างๆ เข้ามาถึงเวลา กุศลวาสนาเทวดาจะเลือกให้นะคะ อดทนอีกนิดนึง ปัญหาความรักอันยิ่งใหญ่ของสากลและโลก สายลายมือความรักของคุณจะมาอย่างง่ายๆ แต่ถ้าท่านไปจีบสาว ท่านไปจีบหนุ่ม ท่านคนนั้นจะมีบทบาทให้แก่ท่านเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน หรือว่าจะเอาตัวท่านไปนินทาอยู่เยอะแยะมากมาย เอาท่านไปพูดแบบสารพัดสารเพ สิ่งที่ท่านไปเจอ บอกเลยว่า ท่านอย่าไปรับเลยนะคะ ท่านมีความโชคดี อาจจะมีความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง พ่อแม่เป็นเศรษฐี เหล่านี้เป็นเรื่องพิสูจน์สำหรับท่าน เยอะแยะมากมายผู้คนที่จะเข้ามาหาท่าน ทำให้เจ็บปวดยิ่งใหญ่ของท่านเทวดาแก่ชีวิต พิสูจน์ในแง่ลบ เทวดาผู้คนนินทาให้พ้นอุปสรรคมรสุม ก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง รู้สึกไม่ต้องการไม่ยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วย ดวงชะตาท่านจะรักเขามากที่สุด ดวงชะตาทุกสิ่งทุกอย่าง เทวดาประทานโชคให้ท่านแล้ว ท่านจงมีความสุขความเจริญ ความร่ำรวยเข้ามา ท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน ความท้อแท้อุปสรรค อย่าไปสนใจเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทพิสูจน์ของความรัก และเทวดาท่านเลือกคู่ให้คน ทำไมต้องนินทาใส่ร้ายป้ายสี หรือว่ากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านจะเจอบทพิสูจน์ในรักแรก จะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อถึงเวลาวัยกลางคนแล้ว ท่านเริ่มจะไม่เจอกับคำว่าเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างมาบรรจบ และท่านจะผ่านพ้นไปได้ เมื่อถึงเวลาสิ่งเหล่านี้ ควรระวัง ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อถึงเวลาก็เบื่อหน้าที่การงาน ข้าพเจ้า อยากจะสู้กับใคร แล้วท่านเทวดาดวงชะตา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะท้อถอย บารมีเกิดขึ้นภายในสายลายมือกากบาท บุญบารมีวาสนามาเกิดเป็นเทวดา มาจุติจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผ่านภพภูมิมาเยอะแยะมากมาย ความรักของท่านบริสุทธิ์ด้วยถ้วยทอง ดวงชะตาฝ่ามือท่านไม่มีเวลาเลยนะคะ พอรู้ยังไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ เมื่อถึงบทพิสูจน์ของท่าน มันเยอะแยะเหลือเกิน หัวใจดวงชะตาของท่าน จะนำพาคู่ครองมาให้คู่ครองของท่านนั้น อาจจะมีอายุน้อยกว่าตัวท่านก็เป็นได้ และเป็นคนสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส ดวงชะตาเปลี่ยนแปลง พัฒนาได้ดี โดดเด่นเพื่อนฝูงก็จะได้ ไม่จำเป็น ที่จะต้องร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ท่านบอกว่าข้าพเจ้าร่ำรวยสิ่งเหล่านี้ ดวงชะตาจะมีบทพิสูจน์อยู่นะคะ สิ่งต่างๆที่ผู้คนนำมาให้ หรือเพื่อนฝูง หรือญาติสนิท ทั้งหลายนำพามาให้แก่ท่าน ท่านรับเด็ดเดี่ยว โชคชะตาเมื่อถึงเวลาบุญวาสนาความรักของคุณ จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง และมุ่งไปทางข้างหน้า มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง และเป็นให้ หรือเกิดขึ้นภายในใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าบุคคลคนนี้พร้อมเป็นแม่ของลูก ที่จะนำพาพ่อของลูก หรือความรักของคุณจะสมหวังเมื่อถึงเวลาอันสุขสมหวังนะคะ บททดสอบ ทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวเป็นเวลาที่ไม่เนิ่นนาน แต่เวลาที่แท้จริง ปัญหาต่างๆ เมื่อถึงบุญกุศลวาสนา เพราะฉะนั้นที่ท่านยังใช้เวลาของท่านให้มีความสุข สิ่งที่ติดกับดักในหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นมีความสุขให้มากๆ ท่านยังมีเวลาเป็นไว้เมื่อถึงเวลาท่านเป็นคนเลือกเองนะคะ เมื่อถึงเวลาท่านจะมาร้องงอแงไม่ได้ ผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นในโชคชะตาของสายลายมือกากบาทของท่าน แต่เมื่อถึงเวลา ท่านจงมีความสุขนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญ ทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยร่ำรวย เป็นเศรษฐี สาธุ